เรียกว่าข่าวข่าวในวงการบันเทิงยังร้อนแรงกันอย่างต่อเนื่องไม่ให้ได้พักกันเลย แต่มีหนึ่งข่าวที่หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากนั่นคือข่าวของหนุ่มพีเคไม่ว่าจะเป็นดราม่าไปเช็คอินที่สมุย รวมถึงที่มีเพื่อนๆคนสนิทออกมาตักเตือน แต่ล่าสุด เห็นว่ามีสาวข้างกายคนใหม่ไปเฝ้าถึงอีเวนต์ งานนี้ PPTV บันเทิง สรุปทุกปม ขมวดทุกดราม่ามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันแล้วจ้า
พี่ก็นั่งอยู่ข้างทะเล
อืม
พี่ก็วางแก้วเหล้าแล้วก็ถ่ายแค่รูปว่า เออ ที่นี่ดีนะนางแบบเวียดนามเขาก็ลงว่าเขาอยู่โคโค่แทมพี่ก็แบบว่า
อืม อืม
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้คุยกันมาสองเดือนแล้ว
อืม
เดินไปทักได้ไหม เขาก็บอกว่ารูปนี้
อ่า
สามอาทิตย์ที่แล้ว
ลงภาพ
เขาบอกว่าเขาเขาไปไปสมุยสามอาทิตย์ที่แล้ว แล้วเขาก็ตอนนี้เขาอยู่ออสเตรเลีย
อืม
แล้วคำถามในใจคือ
ลงเออลงทำไม
ใช่ บอกคุณผู้ฟังเลยนะครับ ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้เจอมาสองเดือนแล้ว ไม่ได้เจอมาสองเดือนแล้ว
พี่พีเคเป็นพี่เป็นเพื่อนที่ที่ต้องยอมรับว่าหนิงก็สนิทมากๆคนนึงปัญหาทุกปัญหาเวลามันเกิดขึ้นนะคะถ้าเราเรารักใคร แล้วเราคงไม่อยากปล่อยให้ใครเนี่ยเกิดความผิดพลาดเนอะถ้าอะไรที่เราเตือนได้เราก็เราก็อยากจะเตือน
เธอโพสต์ภาพอะไรเธอโพสต์ภาพอะไรอยากจะ อยากจะตีมือนะ
อยากให้หยุดเติมเน็ตแล้วตอนเนี้ย
เออไม่ใช่
มีข่าวออกมา
ภาพที่เขาถ่ายกันมาใช่ไหม
ใช่
ก็เห็นแล้วก็ไม่ใช่
แล้วขำๆก็บอก <laughs> แล้วขำๆก็บอกให้เขียน เขียนเลยว่า I am not Jolie มันตลกดีอะ
พี่ชายต้องนิ่งนะพี่ชายนิ่งๆหน่อย
เป็นห่วงนะบอกก่อน
เป็นห่วงเป็นห่วงอันนี้แค่เป็นห่วง
เข้าใจความรู้สึกว่าเวลาอยู่คนเดียวมาสองเดือนอะ
เข้าใจแต่อยู่ต้องอยู่คนเดียวให้ได้เกิดมาอยู่จากความสุขของตัวเองก่อนอย่าหาคนอื่นมาสร้างความสุขให้พี่
มันมีคน
ขอบคุณ
อืม
ขอบคุณกับทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามา และเดี๋ยวอีกไม่นาน พีเคคนเดิมจะกลับมาจ้ะ
งานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปจบกันที่ตรงไหน ไม่รู้ว่าคนคนนี้จะเป็นตัวจริง ตัวปลอม ตัวหลอกยังไง PPTV บันเทิงจะเกาะติดทุกสถานการณ์มารายงานกันอย่างแน่นอน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube และเพจ PPTV บันเทิงด้วยนะจ๊ะ